สวัสดีครับพี่น้องสู้ขู่สุคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนน รอทงรอตาหาอยู่หากินคือเก้าพี่น้อง มื้อนี้มากับ เซียนใหญ่เพิ่นพี่น้อง มาไส่แง๊บกบ ใส่เงี้ยหยัง
ปลาเข็ง
ใส่เงี้ยปลาเข็ง มองวิธีใส่พี่น้อง
อีเอ้ยมาใส่ตุ่มกบเด้อบ่เป็นใส่ตุ่มปลาเด้
เนี่ยพี่น้อง
ปลาเข็ง เข็ง
เงี้ยพี่น้องเงี้ย
อัน ตัวนี้มันห่างเฮาก็ใส่ปลาเข็งตัวใหญ่จักหน่อย ตัวหลายๆตัวบ่ได้เด้ ตุ่มเฮาหน่อย
ใส่จากตัว
สามตัวตัวน้อย
แต่มันเงี้ย
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ป้ามีแต่ตัวใหญ่เอาปนได้ได้ปลายเค็งก็ได้ ไอ้แม่นเพิ่งไปปนนี่นี่
เพราะมันดิ้นนะ
พอดีในรอบกบเขาอะ กบกินบ่เขาไปห่อน กินเซ่บ่
บ่กิน
ป้าเดี๋ยวปลาเค็งนี่ตัวใหญ่จ้ะพี่น้องนี่น่ะเพิ่นใส่ โอ้ความ
ปลาออกแล้วบ่ แค่ตัวมันปากไว้นี่ มันเด็กมันดิ้น
ครับ ปลาเค็งรอบกบครับ กบตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเมืองตะป่าเลยเมืองที่เงียมหล่น
นี่
งามเท แม่เอวคม สมาธิทะเลงลม หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อพี่น้อง ข้านแต่บ่ได้ซื้อแต่ผู้ค้านเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านทั้งหมด นะครับช่วงนี้ไปไสก็บ่ได้พี่น้องอยู่บ้านหาอยู่หากิน ดีกว่าอยู่ในกรุงจักหน่อยบ่ได้ซื้อ กักตัวอยู่ในเมืองกรุงก็ซื้ออย่างเดียว ทั้งค่าน้ำค่าไฟทั้งค่าเฮือบ้าน ทั้งค่าน้ำอยู่น้ำกินมันอยู่ในบ้านเฮาครับกักตัวก็หากิน น้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของ สบายสบายพี่น้องเอ้ย ต้องเดือดร้อน
หลังนี่ใส่ไปเข็มมันตัวน้อยใส่สี่ตัว
ครับมือกล้องนี่หากินเก่งอยู่พี่น้องหากินเก่งอยู่ในหมอเด้อ มือกล้อง <laughs> หากินเก่งคือกัน
ร้อยหลังนี่ หลังไม้ให้นี่โห
มือกล้องหากินเก่งแต่หากินเก่งในหมอเด้อพี่น้องเด้อ
ตกน้ำอีกครับแต่ว่า
ถึงแล้วครับจุดหมายที่สอง
น้ำเนี่ยไปน้ำอยู่บ่มันหนักว่ะ น้ำไม่กินน้ำหิวน้ำ เป็นไม้ที่สองไม้ที่เห็น มันก็หมองนี้มีน้ำใส่บ่
ใส่น้ำบวกไข่เด้
บ่ใส่อยู่พุ่น ตกเก่ามันจะอยู่เว้ย
หากเจ้า <laughs> รอดตอนร้องเพลงมื้อนั้นไว้
เราเก่งเอาครับ
โอ้อยากหัวไป
นี่เมียวเว้นคลิปนี่
ฮะ เรายังบ่เห็น เรายังบ่เห็นคลิป
เดี๋ยวได้คลิปติดตามบัว ทำได้ดีวะ เอาเบิ่งให้ไก่ห้องอยู่ เดี๋ยวเขียนอยู่ตัววันนี้วันนี้วะ ไปเขียนปึ๊บ
ปลาเค็งรอบกบพี่น้อง
สอง ตัวหน่อยก็ใส่ได้หลายหน่อย จังดิน จะว่าปิ่งไม่จับเด้อ กบเด้อขอเด้อ จะเต้นต่ำตุบๆแล้วต้องเย็นกุ้ง
ครับในเมืองเขาจะไปในตลาดเด้อพี่น้องหาอยู่หากินอยู่ตลาด อยู่บ้านหาอยู่หากินอยู่กลางทุ่งพี่น้องบ่ได้ซื้อตอนตลาดได้ซื้อบรรยากาศ หาอยู่หากินน้ำทงน้ำทา ละกับบรรยากาศหากินอยู่ในตลาดนะครับผู้ใดเบื่อตลาดก็มาเมืองบรรยากาศหาอยู่หากินน้ำทงน้ำทาเด้อครับ
ดินไหม เนี่ย ยันเมียบ่เบิ่ง
ฮะ
ยันเมียเบิ่งมื้อนั้นเนาะว่าเขาโมงแห้งก็ขับรถมา
เต่าพี่น้อง เพิ่นเอาออกแล้ว
พุ่นหลังนึงอยู่พุ่นเลย พุ่นย่างไงพุ่น ตัวไปห้องอยู่พุ่นถ่ายอยู่นี่
ไป ตุ่มอยู่สามหลังพี่น้อง ใส่มาแล้ว มองหอยมองห้องไปไหนเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่วนท้ายเขาเจ้าทำผลมาตะกี้ใส่ไปหาอยู่หากินพุ่น มึงในบ้านเขาจะหาอยู่หากินสันเนี่ยนะ
อ้าวยิ้มน้อยไหม ได้ยังไงเขียว
แม่งเลย
ย่านเจ้าสิแปรเป็นอื่นหลอกให้พี่คมคืนแล้วหนีไปหาแฟนใหม่
เฮ้ยมันหลักลมนี่เฮ้ย
ย่านดีข่อยย่านหัวใจ สิห้องทำให้น้ำเจ้าอยู่ยังคืน
มันหมานเด้อขอเด้อพอได้อยู่ได้กินพอได้ แบ่งปันในเฮียนข้างๆอย่างแน่เขาเจ้ามาหาก็พอได้ใส่ถุงให้เขาเจ้าจะขีดสองขีดก็ว่าไป
หากเจ้า
ไปพุ่นอีกสองหลัง บอกหอยเขาเจ้ามาจิ้มไปขายได้เฮ้ยนี่
มา
นี่
โอ้จิ้มหอยปังเจ้าหาหอยปังมาขาย
เออ หาไปขายนี่ ขายพวกเจ้าตำบักหุ่งอะนะ บุ้ยปลาตัวนี้ไหม ยามเขาไปใส่เบ็ดเขาได้ปะ
ทุนพี่น้อง หอยปังเขาเจ้า
เจ้าจิ้มไปขาย
มองลิบหลิวขินผิวคณา ใกล้คำยำสนธยา
เสียงดีแต่ว่าเฮ้ย
กลุ่มชาวนาพากันเลิกงาน
แม่นมาพากันเรื่องงานมาเขาหลดแสงเขาลองพิจารณาได้นี่ เว้นงามดีหมดแล้วเนาะ
คุณพ่อเดินหน้าต่อมาก็เป็นแม่ทัน ท้ายสุดเธอคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกืน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ขอบรรยากาศเพลงนี่พี่น้องสมัยเก่า ผู้สาวเลิก ให้เลิกหน้ายางน้ำกัน งางน้ำกลนกัน น้ำคันเทหลายหลายพากันกลับบ้าน
ท่านผู้ใดอยากได้เราอยากได้ท่านไปดังคอมเมนต์มาเด้อนะ สอบละ150 บาท เอาขึ้นเทียละเทียเทียละบัก40
ยัง ต่
สอบปุ๋ยนะ
อใหญ่เพิ่น <coughs> มีความสุขตามประสาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินร้องเพลงกล่อมเจ้าของน้ำทงน้ำทานี่แหละ บ้ากระเทินบ่ซั่นเขาเจ้าว่า <laughs> คุณพ่อเดินหน้า
โอ้ยหนาเฮาคือดำเลยวะ
ต่อมา
โอ้
ก็เป็นแม่ทัน ท้ายสุดเธอคือแฟนฉัน
เขาไม่ก็ได้
เมื่อก่อนนั้นรักปานจะคืน ซอ
ว่ามันขุนโจรเว้ย
<laughs> โอมไปแล้วพี่น้องเอ้ยบวงละ
เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล ทางยาวไกล ความฝันจะทางนาที มอง ไป อย่างไร สังคมไม่รักบ้าน ไปมาเพียงนี้ ทอดทาง ว่างเปล่า ไม่อยากไปว่าเอาคำนี้ไหม
มันก็เจอนะเว้ย
ปลากันหลายแต่ละน้องนี่ เย็นดี น้ำต้มเขางาม
เมืองสกลนี่ดินดำน้ำซุ่มป่าซุ่มบ่อนป่านแข่แกงหาง <laughs> จังสันอยู่บ่เฮ้ย
เออ
มาแล้วครับมาถึงจุดที่สยามที่สี่ โอ้ยมิดหู สองลังสุดท้ายพี่น้อง
หงายท้องขาสีปะงาง ตกสร้างไปได้จังใด มีขาเป็นพัน พาดพัง เธอนั้นกลับเปลี่ยนลง ความรักเธอเหมือนดัง ยาคม จำต้องตรง ย่างก้าวบอก จริง
เจ้าผู้ทายลามลาม สัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสาม สัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามเจ้าผู้ทายลามลามอย่าลืมเด้อลืมเด้อ
พี่น้องตื่นเช้ามาพอดีมายามตุ่มกบที่ใส่ไว้เมื่อวานนี่ มาลองลุ้นกันหลังแรกมันสิเป็นจังไดหมานบ่หมานเนาะงานนี้เนาะ โอ้น้ำท่วมพุ่นเลยพี่น้อง ท่วมตุ่มพุ่นนะ มึงดู ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำมันท่วม มีบ่ เอ้า บ่มีพี่น้อง บ่มีเลย บ่มีเลยพี่น้อง บ่หมานบ่หมานได้แต่ปลาเข็งขึ้นมาคือเก่า พอได้ใส่เบ็ดเหียร้อยเหียไปเข็งมือแรง ไปหลังที่สองที่สามที่สี่ต่อเพราะว่ามีอยู่หกหลัง แจ้งดีด้วยเนาะ หนาห้องบ่แจ้งน้ำตัวไป หนาห้องต้องมืดพอตัวนี้ มาพี่น้องลุ้นกันต่อ เมื่อวานนี่น้ำก็บ่ไหลปานนี้ดิคุณน่ะ มีน้ำขึ้นมาเบิดเลย ฝนตกเมื่อคืนตกยังแห้งอยู่ น้องซอยคอมเมนต์มาเบิ่งไงเด้อ หม่องใดมีกบมีปลาหลายเพราะสิได้ เหมารถไปใส่เนี่ย ที่บ้านอยู่นี่มันบ่ค่อยมีแล้วนี่ หลังนี้ก็น้ำเต็มตุ่มพุ่นนะบ่มีกบอีกพี่น้อง ในคลิปนี้ก็จะขอจบเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วรพลคนอีสานคนบ้านโนนเฮานี่เด้อพี่น้อง พี่น้องครับมาลุ้นหลังที่สองที่สามลุงพร้อมกันเลยใช่นี่ มันจะเป็นยังไงหลังแรกมันบ่ได้แล้ว การบ้านเฮาฝนกับน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนบ่ตกมันสิจะไหลอยู่ดอก ฝนตกมาเต็มเบิดเลยน้ำไปนี่ มึงดู จังได ได้บ่พี่น้อง โอ้ได้งูซ้ำพี่น้องนั่นไผสิกล้ายามพี่นี่พุ่นน่ะ ออกไปแล้วโอ้ ใครอยู่มันออกไปแล้วนี่ โอ้งูไหมมันไม่กินกบหรอบ่ มันได้พี่น้องเด้อ ติดโอ้พุ่นน่ะน้ำเมื่อวานใส่น้ำบ่มีหลายปานนี้ มัน มีเลยพี่น้อง จะงูบ่หนึ่งกันเดี๋ยวจะประตูไปเข็ง พอดีแล้วมันแรงไปเข็งที่ไปใส่เบ็ดปลาเงี้ยร้อยปลาคอที่นี่ รุ่นหลังที่สี่ที่ห้าที่หกไปที่พี่น้อง ทุ่งนายังมาเศร้าเต่าทานนี่นะกวนอยู่นั่น มันเป็นถ้ำเด้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจวรพลอีสานบ้านโนนด้วยดีตลอดมา เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบรรยากาศงามๆนะครับเย็นหูเย็นตานะครับหลายท่านที่เบื่อบรรยากาศในเมืองนะครับ ก็มาที่ ช่องวรพลอีสานบ้านโนนนะครับเด้อเสียบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเฮาไปฝากมาฝากพี่ฝากน้องนะครับจะได้กะอย่าลืมกดติดตามให้นะครับเด้อผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ จังใดกะอย่าลืมติดตามตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณทั้ง FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับเนาะ โศกๆมันมาลำรวยสุขุสุขคนนะครับ สิ่งสำคัญสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพต้องมาที่หนึ่งอยู่ดีมากสวัสดีครับ